แล้วก็ถึงวันที่ตลาดหนึ่งจะต้อง
สร้างปรับปรุงอะปรับปรุงเดียวทานเหรอ
ทำการ
ดีแล้วจะได้เจริญ
ทุบ ผมไม่รู้นะว่าเขาจะทุบทั้งหมดหรือเปล่าแต่ดูแล้วน่าจะทั้งหมด
ผมว่าทุบนะทุบสร้างใหม่
ทุบสร้างใหม่
ใช่ละเพราะโครงเคย60 ปีไม่อยู่แล้ว
ห้องน้ำส้วม ห้องน้ำห้องส้วมทำไมห้องน้ำส้วมทำไมหมดแล้ว
ใช่
นี่
ไม่อยู่แล้ว
ไหนๆจะทำน้องทีทำไป
ได้แล้ว
ผมมาตอนผมอายุ5
เลย
ขวบตอนนี้ผม48มันก็
เนาะ
43 ปี
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยวะ
แล้วมันมาเนี่ย ก่อนผมอีกอะผมตีไปตลาดนี้น่าจะ80 ปีอย่างต่ำนะผู้ชม80 ปีอย่างต่ำโอ้โหดูดิ
มาก็เห็นแล้วเนี่ย
มันเละหมดโอ้โห มันก็หดหูใจนะผมเราอยู่ตลาดนี้มันนมนานแล้วนะครับท่านผู้ชมหดหู
โอ้แล้วมันจะสร้างไงมีแผนไหม แบบชั้นเดียว
ก็แบ่งเป็นสามอะ
กันออกก็ยัง
อาหาร แล้วก็ข้าวสารของชำแล้วก็หัตถกรรมเย็บปักถักร้อยแบ่งเป็น3 โซน
อ๋อ
หน้านะครับวันนี้วันที่3 พฤศจิกายน
ซึ่งก็เนี่ยทุบเละนะครับ
เออ
ที่ถ่ายอยู่นี่วันที่3นะ3 พฤศจิกายน 2566ใช่ไหม ไม่รู้ว่าจะเป็นไงต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหลังเสร็จ1 ปีกว่าๆดูซิว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ อีก1 ปีกว่าๆแล้วมาดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าตลาดแห่งนี้จะพัฒนาและปรับปรุงไปในทิศทางใดเนาะ เราจะได้กลับมาอยู่ให้ดีขึ้น
จะดีขึ้นเลย
สิ้นสุดตลาดแม็กกี้เมาส์ หนูตัวเท่าแมว แมงสาบตัวเท่านก
เออ แต่ละ
แหมมันธรรมดาครับอาหาร
หนูหนู หนูหนูจะไปไหนหมดนะเฮ้ยหนูอะ
เข้าบ้านเราไง
ตอนนี้หนูก็อพยพแล้วล่ะ
โอ้โห อพยพตามแล้วว่าสงสัย
ไปไหนไม่รู้
เข้าบ้านเราไปแล้ว
ไม่รู้ไปไหนแล้วบ้านใครบ้านมันแล้วตอนเนี้ย
โกดังไง
โอ้โห
หนูอพยพไปแล้วแต่ไม่รู้ไปไหน โอ้ ก็เนาะโอ้โหสมัยก่อนมันรุ่งเรืองจริงๆนะผู้ชมเป็นตลาดที่รุ่งเรืองที่สุด
โอ้แต่รู้เรื่องนี่
ก็ใครลงมาก็ต้อง
เมื่อก่อน
โอ้โห
แวะ
ตรงนี้ผมจำได้เป็นร้านศักดิ์ชัยโต้รุ่งตอนนั้นโอ้โหแล้ว
นี่ไงเฮียเลียมไง
เออจะเลียมแล้วอย่างเนี้ย
สำล้อนี่
ราดหน้าไง
ได้ไล่ลันหน้า
สำล้อจอดยาว
ตัดผมพวกตัดผมพวกอะไรเนี่ย
ราดหน้าไง
เออ
เดี๋ยวนี้ดูสิครับมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา หลายต่อหลายรุ่นนะครับมาจบชีวิตที่นี่ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับผู้ชมนะวันนี้ไปก่อนนะครับสำหรับ การ ปรับปรุง ตลาดเทศบาล 1นะครับ ตลาดที่มีอายุไม่ต่ำกว่า80 ปีท่านผู้ชมต้นกำเนิดจำกันไม่ได้แล้วล่ะ นี่ครับทั้งหมดเลยนะงบประมาณอยู่ที่14 ล้านนะครับ ในการสร้างนะครับ มีส่วนต่างอยู่ประมาณสักล้านกว่าๆนะครับ แล้วมาดูกันนะครับท่านผู้ชม ห้างหุ้นส่วนที่เข้ามาทำนี่ก็คือบุญทองเทพคอนสตรักชั่นนะครับนั่น มีหน้าที่ที่จะปรับปรุงให้เรานะครับแล้วเจอกันครับท่านผู้ชมนี่ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับกับ ตลาด ที่มีความผูกพันมากตลาดหนึ่ง